ครับผม
เดี๋ยวขอขอบุคลากรสักสองสามท่านช่วย
ขอบุคลากรนิดนึงครับ
ช่วยย้ายของรางวัลขึ้นมาบนเวทีหน่อยครับ
มาช่วยนิดนึงครับขอแนวร่วมนิดนึงแนวร่วม
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี้ครับเพื่อนๆนะครับมาขอให้รวมอยู่หน้าเวทีนะครับเพราะว่าเราจะแจกของรางวัล มึงนี่นกหวีดฟีเวอร์ไง เฮ้ยทีนี้ไม่มีแบ่งไม่มีแล้วไม่ไม่ไม่คุยการเมืองนะคุยแต่เรื่องรถอย่างเดียว
เดี๋ยว
เอออ๋อนี่คนโอเค
ครับผม
เฮ้ยใครให้ใครให้อนุรักษ์ไทยวังมายกของคนเดียววะ
เดี๋ยว
เฮ้ย คือทุกปีเนี่ยไม่เคยเห็นแม่งมีประโยชน์อะไร เฮ้ยน้องเอ่อ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
การการขอซาเทพใช่ไหม
อันเดอร์กาวอันเดอร์กาว
สี่ขอเสียงน้องการการมาช่วยยกของนะครับสี่ปีรถก็ขี่ได้ทีนึงนะครับขอเสียงนะครับน้องการมาเลยครับ
อ่าพี่เชษสวัสดีครับ พี่เชษสวัสดีครับผมพี่เชษสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เชษสวัสดีครับผมพี่
เอาพี่เชษเพิ่งมาถึงเลยพี่
พี่เชษสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่เชษที ที ซี นะครับนะครับ
โอ้ย ยัง
จะทำไฟครับสายพานนะครับเวสป้าครับติดต่อพี่เชษทีทีซีได้นะฮะ
อะไรพี่ว่า เล่นเกมอ่ะมีของ ครับจากร้านสยาม สยามอะไรนะพี่
สยามคูโบต้าหรือเปล่าพี่ สยามสกูตเตอร์เซอร์วิสนะ
สยามสกูตเตอร์เซอร์วิสนะครับผม
ปีนี้ครับขายไม่ได้
ครับผม
เอ่อสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับทุกงานนะครับ
ยังไงพี่ หลักๆเลย
หลักๆเลยครับเอ่อคุณอุ๋ยนะครับคุณอุ๋ยอยู่ไหนครับคุณอุ๋ย
อุ๋ยฮาร์ดไลท์อุ๋ยฮาร์ดไลท์
เอ่อคุณอุ๋ยแฮดไลท์ครับคุณอุ๋ยแฮดไลท์ครับ
แสดงตัวนิดนึงครับพี่อุ๋ยฮาร์ดไลท์พี่อุ๋ยฮาร์ดอยู่ไหนครับ
สปอนเซอร์หลักเลยครับ วันนี้นำกิจกรรมมาแจกของรางวัลมาแจกด้วยนะครับแล้วก็พี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มออยานยนต์อยู่ไหมครับพี่หนุ่ม
โคมไฟ ของเยอะมาก พี่หนุ่มออยานยนต์พี่หนุ่มออยานยนต์
อ่าโอเคครับพี่หนุ่มออยานยนต์พิษโลกนะครับมีอะไรก็เข้าไปหาได้ขอเสียงพี่โลกหน่อยนะพี่โลก
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
โอเคครับ
โอเคได้ยินแล้วครับผม
คุณบีนะครับคุณบีไทยสกูตเตอร์ครับบ้านหลังแรกของพวกเรานะครับไทยสกูตเตอร์นะครับ
พี่บี อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนขอไฟหน่อย
ไม่ไม่ไม่มาครับอยู่ชลบุรี
ขอไม่มาโอเค โอเคครับผม
นะจะตามไหม
ไม่พอแล้ว
ไม่ตามโอเคนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับเอ่อดีเจโบ๊ทครับโบ๊ทปิดไว้บางแสนนะครับ
ครับผม
นะครับบัดดี้นะครับบัดดี้พัทยาวันนี้ติดภารกิจเรื่องทางบ้านนะครับมาไม่ได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของคุณกูลืมมีใครบ้าง
ครับผม อ่ะดูดูดู
อ๋อมีน้องต้อเราเรื่องไว้ป้าจันทบุรีนะครับมีเอ่อสีอ้ำนะครับอ้ำรถนิยมนะครับจันทบุรีนะครับแล้วก็คุณตั้มนะครับตั้มสองร้อยมอนสเตอร์ปีนี้มาไม่ได้เมียคลอดลูกเพิ่งเอ่อเพิ่งคลอด
ต่อต่อ อ้ามอ้ามรถนิยม ลูกเพิ่งเกิดลูกเพิ่งคลอด
เพิ่งได้ครับเมียบอกว่ามึงจะมาอีกเหรอนะฮะ
น้องน้องอะไรพี่น้องไนซัส
น้องไนตัสครับวันนี้ตั้มไม่มาด่าได้สบายนะฮะ
ฮัลโหลอะไรเอ่ย
มีใครอีกมีเออหมงเอิร์ธวงประภารีสอร์ทนะครับ
ไอ อะไรหมดนะ
วังวภารีสอร์ทวังวภารีสอร์ท
สาแก้ว นะครับวังประภาเหรอโอเคครับผ่านสาแก้
ครับผม
ฮัลโหลไอตัวตัวอะไรหมดนะ
วจะไปเขมรแวะหาหมงเอิร์ธได้นะครับนะครับ
ครับผมนอนนอนเล่นไพ่กับเจ้าสอง